ตัวช่วยดีๆสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่พบปัญหาผมหงอกแล้วก็ผมร่วงค่ะแบบจะมีคนมาทักมีผมหงอกด้วยนะอะไรประมาณนี้ ตอนแรกยังไม่ซีเรียสแต่พอคนทักหลายคนเข้า เออ เริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย ฉันมีลูกคนเดียว ยังแก่ขนาดนี้ เออ ที่สำคัญแล้วก็ยังมีปัญหาผมร่วงตามมาอีก คือแบบวันหนึ่งผมร่วงนี่เป็นกำๆเลยค่ะ อืม แล้วทีเนี้ยมาม่าคิดดูมาม่ามีลูกสามคน คิดดูผมจะขาวแล้วผมจะร่วงแค่ไหน จนมาม่านะคะ ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ My Organic Hair Tonic ค่ะ ก็คือตัวนี้จะช่วยรักษารากผมนะคะ ที่แบบขาวไปแล้วให้กลับมาเข้มขึ้นได้อีก แบบชะลอการเกิดผมหงอกอะค่ะ แล้วก็เหมือนการเกิดผมหงอกก่อนวัยอย่างเงี้ย เออ ตัวนี้จะช่วยได้ แล้วใครที่แบบเฮ้ยกลัวว่ามันจะแพ้หรือเปล่า ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเขาแบบผลิตจากสารสกัดที่เป็นออร์แกนิกค่ะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่ได้ใช้สารเคมีเลย เออ เป็นออร์แกนิกจริงๆค่ะ ที่หม่าม้าติดใจตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผมหงอกอย่างเดียว ยังช่วยเรื่องผมร่วงของคุณแม่หลังคลอดที่ต้องเจอทุกคนเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ อืม นี่นะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลย ใช้เวลานิดเดียวก็คือแค่ตัวนี้นะคะ ก็แค่หยดลงมา หยดลงมานะคะ ตรงบริเวณ แล้วก็เราก็เอาไปนวดนะคะ ตรงบริเวณที่ที่เป็นปัญหาอย่างนี้นะ อืม อันนี้หม่าม้าสาธิตให้ดูเฉยๆนะ เออ ว่าแบบมันใช้ง่ายแค่นี้ แค่นวดนวดนวดแค่วันละหนึ่งนาทีเท่านั้น ผมของเราก็จะกลับมาดกดำ และผมร่วงของมาม่านะคะ ก็คือลดน้อยลงมากๆ แล้วเหมือนแบบพอผมขึ้นใหม่นะ เออ มันเหมือนแบบจะแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วผมหงอกก็จะน้อยลง เนี่ย ลูกคนที่สามของมาม่านะคะ พอหลังคลอดมาเนี่ย อืม เนี่ยรู้สึกเลยว่า เออ ผมมันแบบมันไม่หงอกอะ แต่ก็ต้อง ต้องให้คนใกล้ข้างดูนะ ว่า เออ ผมเราหงอกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ มาม่าแนะนำเลยค่ะ My Organic Hair Tonic ค่ะ